พ่อใหญ่ยาวขายควาย เอา อย่าดื้ออย่าดื้อ <laughs> เฮาอยากได้เท่าใดพ่อใหญ่ยาว
อยากได้34,500
34,500เพิ่นมาให้เท่าใดแล้ว
เขาให้32,000
อุ้ยใกล้ละเนี่ยเอาไปเตะบอลไหม <laughs> มันก็เตะดีเด้อ
เตะบอลก็ได้
เตะบอลก็ได้เพิ่นว่า 34,500พ่อใหญ่ยาวอยากได้พี่น้องเนาะ 34,500 อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะของพ่อใหญ่ยาวเข้ามางามแท้
งามเข้าเปลี่ยนใหม่เมื่อเช้านี่บักวินกับไม่
เนาะเข้างามๆเนาะเปลี่ยนใหม่เมื่อเช้านี่ บักวินก็ใหม่เพิ่นว่าแถมเบิดเนาะซุ่มนี่เนาะ
แหมเบิดทั้งเข้าทั้งบักวินเสียก
<laughs> โอ้ย
ให้เบิด
<laughs> พ่อใหญ่ยาวเพิ่นว่า 34,500 ควายงามเพิ่นเด้พี่น้องควายงามสูงอยู่เกือบ140พุ่นในความสูงเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะ ท้องพร้อมเรียบร้อยเพิ่นว่าโอ้เอาไปเลี้ยงเพิ่นกำลังสนใจอ่ะ
ห้องเรียบร้อย บอกนี่แล้วส่งหลอด
ต่อรองเอา ความหลอดอย่างดี
ใบบ่เอาเขาให้อยู่บ่มันหลายโพดอยู่หน้ารถนั่น เขามาเขาบ่ถามเฮา
<laughs> มันสิลงกัน
หลงโอ้ย บ่ถามหาใบเลยเอาเลย ใบ เสียแน่บ่เสียแน่มันว่า
เออ
ลูกได้ตัวนึง
เนาะลูกตัวหนึ่งแล้ว
เนี่ยเรามาบัดเขาเฮ็ดพ่อพันธุ์
เออ
ซื้อมาไว้หั่นพวกปศุสัตว์อันอาสาสมัครมันซื้อไว้ลูกมัน
โอ้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
โอ้ให้ลูกดีเนาะจ่ายลูกดีต่อไปลูกแม่ต่อไปลูกแม่ โอ <laughs> เค
แม่
มาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อใหญ่ยาวก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาเลยพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องวันนี้ควายน้อยลงพี่น้องเนาะควายน้อยลงเห็นได้ชัดเลยพี่น้องแต่คนหลายขึ้นพี่น้องเนาะคนเยอะขึ้นคนหลายขึ้นพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางคนแน่นพี่น้องเนาะคนแน่นแต่ควายหน่อยอ่ะราคาควายก็ขยับเนาะพี่น้องเนาะขยับทุกตัวเห็นไหมตัวละนิดตัวละหน่อยแต่ว่าขยับเนาะพี่น้องก็ดีใจกับเกษตรกรเฮาเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่ามันจะขยับหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าในทิศทางที่ดีแนวโน้มดีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้สิพาไปเปิดคลิปกับควายงามทางนู่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะย่างไปสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะย่างไปทางหนึ่ง
บ่นะ
<laughs> เอามา เสียตามหมานบ่ ยังอยู่หัวตามาโอเคเอาไปมันหมานหมานเด้อหอยอีกเด้อ มาทางพี่น้องเนาะมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอีกทางนึงพี่น้องเนาะไปในเด้อควายเพิ่นได้ขายเบิดแล้วตัวทางหอย หอยฟางเพิ่นทางพี่น้องเนาะ อวยมาทางพี่น้องพี่น้องเนาะโอ้ควายทางนอกก็หลายพี่น้องเนาะควายทางนอกเพิ่นได้ซื้อได้ขายกันแล้วบ่ควายใหญ่ทางพี่น้องเนาะ ตัวบักใหญ่เนาะพี่น้องไปเบิ่งควายทางนอกนำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมพามาเบิ่งทางพี่ ซะก่อนอ่ะผมเห็นควายใหญ่อยู่ทางนอก บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ขายกันบ่ทางเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังได้ขายกันใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะตัวนึง กำลังเอาเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ <laughs> นี่เพิ่นกำลังเข้ามา <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ มาทางพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางบ้านสว่างชาแนลเฮาพาพี่พาน้องมารับชมควายมีทุกสายเลยพี่น้องสายเนื้อสายขุนสายเลี้ยงมีทุกสายเนาะควายงามก็มีควายเนื้อก็มีเนาะพี่น้องเนาะราคาช่วงนี้ถือว่ากำลังดีเนาะพี่น้องเบิ่งคนมาซื้อมาขายหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งควายผู้ตัวหนึงแม่ตัวหนึงมาขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำเพิ่นกำลังมาต่อรอง ขออนุญาตถ่ายทำด้วยครับผม แม่สาวเด้เนาะนี่เนาะ เปิดจังไดครับตัวนี้
18,500
โอ้18,500แม่สาวหน่อยสวยๆพี่น้องสวยเด้อพี่น้องต้นโตเพิ่นงามๆแม่สาวหน่อยงามหน้าตาต้นโตเป็นควายเลี้ยงนะพี่น้องเนาะเป็นตาเลี้ยงของเฮา18,500เป็นแม่สาวหน่อยสวยๆแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะต้นโตดี ซื้อควายไปเลี้ยงบ่ <laughs> โอ้คือควายไปเลี้ยงน่าสนอยู่เด้ตัวนี้น่าสนอยู่น่าสนใจบักผู้เฮาเท่าใด
26,500
26,500ตัวผู้นี่พี่น้องผู้น้อยคือกันแต่ว่าตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่ตัวงามคือกันนี่พี่น้องตัวนี้งามคือกัน 26,500 งามของเพิ่น สูงอยู่ประมาณ136 137ได้แต่ว่าตัวนี้สูงประมาณ130บวกลบพี่น้องเนาะเป็นควายหน่อยแต่ว่างาม 18,500 36,500อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
088
088
71
71
48
48
488
488ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเอาควายไปเลี้ยงพี่น้องตัวนี้ 18,500 เพิ่นเปิดไว้หน้าต่อรองของเพิ่นพี่น้องเนาะสวยๆแม่สาวหน่อยงามๆของเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม เป็นควาย แม่เนื้อเพิ่นพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิหยังขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับนี่เปิดไว้จังไดเปิดไว้จังไดครับผม
29,500
29,500เป็นงัวเป็นควายสายเนื้อเพิ่นพี่น้องอ้วนๆงามๆโอ้ยท้องแล้วอุ้ย บักใหญ่นี่พี่น้องท้องแล้วสูงอยู่135บวกลบโดยประมาณผมประมาณเอาท้องเด้อพี่น้องท้องใหญ่แล้วเป็นงัวเป็นควายแม่พันธุ์เพิ่นแม่พันธุ์ท้องแล้ว 29,500 เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเนาะ 29,500 เพิ่นเปิดไว้เป็นแม่ได้ลูกประมาณลูกประมาณลูกเท่าไหร่ฮึ
ลูกที่สอง
ลูกที่2เนาะที่3ในท้องเนาะหรือ2ใน3ในท้องท้องแล้วจักเดือนนึง
ท้องประมาณ4 เดือน
4 เดือนแล้วพี่น้องเนาะเป็นควายท้องได้ราคานี่คือควายท้องเด้อพี่น้องแม่อ่างดีพี่น้องอ่างบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะอันนี้สูงโดยประมาณ135บวกลบผมว่าเนาะพี่น้องเนาะเขานี่เขา ออมเงินออมทองเขาวงเดือนล่ะเพิ่นเดินเนาะพี่น้องเนาะเอ้ามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
064
064
598
598
8230
8230มาเอาควายทองไปต่อยอดพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นนอเป็นแนว20,000กับ 9,000 โอ้ 20,500 บ่เดียว
29,000
โอ้ 29,500เด้อพี่น้องเด้อ 29,500 ผมบอกว่าผิดพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ขอบคุณหลายๆหมานครับผมเป็นควายทองพี่น้องเนาะ 29,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้ งามของเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะต้นโตเป็นเขางามอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย ควายใหญ่หลายพี่น้องมื้อนี้ควายงามก็หลายพี่น้องเนาะ
เข้าไปบ่เอาแล้วแม่ลูก ก็ขาย20,000เขาก็ ขายตัวนี้ ขาย
คนหลายพี่น้องเนาะคนหลายหลายพี่น้องเนาะผมสิพยายามแทรกมาพี่น้องเนาะมันควายคนหลายพี่น้องเนาะอ่ะยางก็มานแล้วมายางก็ได้เพิ่นกำลังต่อรอง เป็นควายแม่ ควายยาวๆขายควาย เอา อย่าดื้ออย่าดื้อ <laughs> เฮาอยากได้เท่าใดพ่อยาว
อยากได้34,500
34,500เพิ่นมาให้เท่าใดแล้ว
เขาให้32,000
อุ้ยใกล้ละแน่เอาไปเตะบอลไหม <laughs> มันก็เตะดีเด้อ
เตะบอลก็ได้
เตะบอลก็ได้เพิ่นว่า 34,500พ่อยาวๆอยากได้พี่น้องเนาะ 34,500 <laughs> อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะของพ่อใหญ่ยาวเข้ามางามแท้
งามเข้าเปลี่ยนใหม่เหมือนเราบักวินกับไม่
เนาะเข้างามๆเนาะเปลี่ยนใหม่เมื่อเช้านี่ บักวินก็ใหม่เพิ่นว่าแถมเบิดเนาะซุ่มนี่เนาะ
แถมเบิดทั้งเข้าทั้งบักวินเสียก
<laughs> โอ้ย
ให้เบิด
<laughs> พ่อใหญ่ยาวเพิ่นว่า 34,500 ควายงามเพิ่นเด้พี่น้องควายงามสูงอยู่เกือบ140พุ่นในความสูงเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะ ท้องพร้อมเรียบร้อยเพิ่นว่าโอ
ห้องเรียบร้อย้
เอาไปเลี้ยงเพิ่นกำลังสนใจอ่ะ
บ่แม่นแล้วส่งหลอด
ต่อรองเอา ความหลอดอย่างดี
ใบบ่เอาเขาให้อยู่บ่มันหลายโพดอยู่หน้ารถนั่น เขามาเขาก็บ่ถามเฮา
<laughs> มันสิลงกัน
ลงโอ้ยบ่ถามหาใบเลยเอาเลย ใบ เสียแน่บ่เสียแน่มันว่า
เออ
ลูกได้ตัวหนึง
เนาะลูกตัวหนึ่งแล้ว
เนี่ยเรามาบัดเขาเฮ็ดพ่อพันธุ์
เออ
ซื้อมาไว้หั่นพวกปศุสัตว์อันอาสาสมัครมันซื้อไว้ลูกมัน
โอ้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
โอ้ให้ลูกดีเนาะจ่ายลูกดีต่อไปลูกแม่ต่อไปลูกแม่ <laughs> โอเค
แม่
มาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อใหญ่ยาวก่อน
อ้าว
แน่
มึงเด้อเดี๋ยวเสีย ให้พูดว่างั้นตัวนั้นมันแตกไป
โอเค
เราทับทิม
เอาได้มาใหม่เลยได้บาทนี้ <laughs> อุ้ยได้กล่องมาใหม่
นี่ตัวนี้ว่าให้เราหู
บาทนี้จะดื้อได้บาทนี้ <laughs> อ่ะ061
นะ
601 4958พ่อใหญ่ยาว
ขึ้นแล้วล่ะ
อันนี้ทนุถนอมไว้เพิ่นว่าเบอร์นี้จดไว้เด้อพี่น้องเด้ออยากได้ควายงามของพ่อใหญ่ยาวเพิ่นโทรมาเบอร์นี้ละ
4,500
34,500เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่
น้ำให้เนี่ยนั่น2,000
อ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อยาวๆเด้อขอบคุณหลายๆให้ได้ขายเป็นควายเลี้ยงเพิ่นพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งควายลูกงามตัวนี้เพิ่นสะดวกบ่เนาะลูกขออนุญาตลูก เปิดจังไดลูกของเฮา 30,000ซื่อๆเนาะแม่ลูกลูกผู้งามเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิเบิ่งทางพี่แม่ลูกนั่นลูกเพิ่นพี่น้องเนาะนี่ลูกเพิ่นลูกงามลูกชายงาม ลูกชายงามเพิ่นพี่น้องแม่นี่สูงอยู่ประมาณ135บวกลบจากโค้งจังหน่อยเพิ่นให้นมลูกเพิ่นพี่น้องเนาะ 30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง2ตัวแม่ลูกลูกผู้ แม่นี่โค้งสร้างใส่ได้เลยพี่น้องอ้างดีโค้งสร้างดีลูกกับประมาณลูกที่2พี่น้องเนาะลูกเพิ่นลูกประมาณลูกที่2 30,000เปิดไว้มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นลูก 098 126 4122เนาะผู้ใดสนใจอยากเอาควายไปเลี้ยงโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องเนาะ2ตัวได้พี่น้องเนาะ2ตัว 30,000เพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ยางต่อพี่น้องเนาะยางต่อ นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรอ่ะผมพยายามถ่ายทำให้ได้เบิ่งให้ได้ครบเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเห็นควายงามชุดหนึ่งพี่น้องเนาะผมสิย่างเข้าไปหาข้างในเนาะพี่น้องเนาะเป็นควายงามเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิบูเข้าไปได้บ่อ่ะไปปิดคลิปกับควายงามเพิ่นทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผมอยากไปปิดคลิปกับควายงามให้พี่น้องได้รับชมกันถ่ายคลิปมันควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ะย่างคนหลายพี่น้องเนาะมาเบิ่งควายงามควายยากเพิ่นพี่น้องเนาะ ลูกสาวกับลูกชายงาม นะโอ้งามงามคนกำลังต่อรองเพิ่น ขอทางนี้ด้วยครับขอทางเนี่ย อึบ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  เสียต่ำกำลังมาหมักบุ้ยควายงาม เสียต่ำกำลังหมัก <laughs> มักลูกชายบ่ ลูกชายเด้เนาะนี่เนาะ ลูกชายงามแม่เพิ่นลูกชายงามพี่น้องโอ้ยงาม โอ้ยงามแฮงแม่ลูกลูกผู้งามๆพี่น้องเนาะลูกชายเพิ่นงามแฮงเนาะ เบิ่งผู้ใหญ่บ้านก็กำลังมักนำแม่ลูกชายงามอีหลีพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยสมาเหลืองเถอะเหลืองอุยหุยเลย ห้วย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  โอ้ <laughs> ระวังระวังระวัง เขาเปิดไปจังไหนโคมนี่ครับ65โอ้ยพี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้อง ลูกชายงามอีหลีพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่แม่สูงอยู่145 146บวกลบเลยพี่น้องเนาะ65เพิ่นจังได้พี่น้อง2ตัว ลูกชายเพิ่นสุดยอดเลยเป็นควายสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะงามอีหลีปิดคลิปกับควายงามเพิ่นเบิ่งท้ายลูกชายเพิ่นพี่น้องบุ้ย ท้ายงามอีหลี งามเป็นควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะ65เนาะ
ครับผม
เพิ่นเปิดไว้แม่นี่สูงได้ 140เกือบหาเนาะเกือบหาเลยเด้พี่น้องบวกเลย
140กว่าครับ อยู่หลุมเนี่ย
อุ้ยลูกงามครับพี่น้องเนาะลูกชายผู้ใดฮู้บ่
มีอยู่ครับผมจำ
<coughs> โอ้มันมีใบไม่หลอดได้มีเอกสารครบเอาขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
มีใบมีหลอดครับ 082
082
262
262
2510
2510มาจากไสเฮ้อ
ราศีครับ
ราศีสไลด์ควายงามเพิ่นเป็นงามอีหลีพี่น้องเนาะรับประกันความงามเพิ่นพี่น้องอ่ะปิดคลิปกับควายงามเพิ่นนี่ล่ะเอาขออนุญาตปิดคลิปขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลเขาจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ